ไม่เป็นไรตามสบายเลยพระเจ้าเชิญนะครับ นี่เอาแผงไฟมาทำการสาธิตให้ดูนะครับ แผงไฟนี้เปรียบเสมือนว่าถ้าไฟฟ้าช็อตทำยังไงนะครับ เราจะมีคัทเอาท์ใหญ่คัทเอาท์เล็กนะเราเสียบปลั๊กไฟจากวัดมา220 โวลต์นะทุกคนหยุดเงียบหมดเลยนะครับโอเคผมจะทำไฟช็อตให้ดูนะครับไฟฟ้าช็อตเป็นสาเหตุการเกิดเพลิงไหม้อันดับหนึ่งในทุกสถานที่ไม่ว่าบ้านคนหรือวัดก็ตามนะครับเพราะนั้นเมื่อเกิดไฟฟ้าช็อตเนี่ยพระคุณเจ้าจะต้องรู้ว่าสิ่งที่ทำให้เกิดความปลอดภัยทำอย่างไรนะครับหลักการก็คือถ้าว่าท่านพบเหตุไฟฟ้าช็อตนะท่านยังไม่ต้องใช้ถังดับเพลิงก็ได้ ตอนนี้ถ้ามาจากปลั๊กไฟก็แค่ดึงปลั๊กออกสมมติว่าเห็นไฟฟ้าช็อตแล้วมันมาจากปลั๊กไฟ ท่านก็สามารถดับได้โดยการตัดกระแสไฟก็คือดึงปลั๊กไฟออกเห็นไหมครับเมื่อไฟหยุดช็อตไฟก็หยุดไหม้ เป็นเรื่องง่ายๆ ทุกคนทำได้ นะครับ ผมเสียบปลั๊กไฟให้ดูใหม่ครั้งหนึ่ง
ไม่เอาผ้าขาวม้าเอาผ้าขาวม้าให้ไหมดิ ยกถือผ้าขาวม้าหน่อยดิ
ไฟฟ้าช็อต นะครับ ถ้ามันไม่ได้มาจากปลั๊กไฟนะครับ ในแต่ละอาคารของวัดเราเนี่ยหรือตามบ้านเนี่ยมันก็จะมีเบรกเกอร์แล้วก็วิ่งไปที่แผงสวิตช์ไฟแล้วก็สับเบรกเกอร์หรือตัดกระแสไฟตรงเฉพาะที่มันช็อตพอเข้าใจภาพไหมครับ เพราะฉะนั้นการตัดกระแสไฟในขณะที่เกิดไฟฟ้าช็อต เมื่อท่านอยู่ในที่เกิดเหตุเป็นวิธีการเดียวที่ท่าน จะสามารถควบคุมเพลิงได้โดยยังไม่ต้องใช้ถังดับเพลิง นะอันนี้หมายถึงว่าถ้าเราอยู่ตรงที่เกิดเหตุนะครับเห็นไหมครับไฟดับไม่มีอะไรไม่เลยว่ามันคุมตรงไหนหรือถึงแม้เขียนไปแล้วบางทีตัวหนังสือมันก็หายไปนะครับ เราก็สับ main switch เลยก็คือสับคัทเอาท์ใหญ่ก็คือตัดไฟทั้งอาคารพอเข้าใจภาพไหมครับ3รูปแบบ นะว่าถ้าเกิดไฟไหม้จากไฟฟ้าช็อต ถ้าท่านพบเหตุไม่ต้องตกใจ ยังไม่ต้องวิ่งไปหาถังดับเพลิงมาฉีดเพราะขณะที่วิ่งไปเอาถังดับเพลิงมาแล้วยกมาเนี่ยมันเสียเวลา นะแต่ถ้าพระท่านตัดกระแสไฟแล้วยังมีเปลวไฟลุกไหม้อยู่นะก็ให้ท่านเล่นกลนี่เป็นเรื่องจริง แต่ไม่เคยมีใครสนใจ แม้กระทั่งพระคุณเจ้าตามวัดก็ไม่เคยสนใจ แล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นเจ้าที่ของทางราชการก็ไม่เคยสนใจวัดเลยนะ สนใจเพียงแต่ว่าจะเอาเงินเข้าวัดเยอะๆได้อย่างไรแต่ไม่เคยสนใจเลยว่าวัดจะต้องปลอดภัยอย่างไร เพราะนั้นมีวัดตัวอย่างมากมายหลายร้อยวัดงานที่ไหม้ไปแล้วเยอะแยะนะครับ แต่คนไทยก็ยังไม่เคยมีใครสนใจนะครับแล้วโครงการด้านนี้เป็นโครงการ ที่ผมรีบเพราะว่าผมกลัวฝนตกนะฮะถ้าหากว่าเดี๋ยวฝนไม่ตกไม่เป็นไรนะเวลาใช้ก็ดึงสายออกใช่ไหมครับดึงสลักออกนะครับ ปกติเครื่องดับเพลิงมันฉีดมาเป็นแบบนี้ท่านเห็นไหมครับง่ายๆไม่มีอะไร คุณหลบฮะหลบไปอยู่ด้านนี้ก็ได้มาอยู่ด้านนี้เลย
รับไปอยู่ฝั่งนี้เลยเพราะว่า
นะเวลาฉีดนะครับ ปกติเราฉีดระยะห่างก็ได้แต่นี่ผมฉีดใกล้ๆดูให้ดูนะครับว่าถ้าฉีดแล้ว ไฟดับ นะ พอถ้าเราไม่ตัดกระแสไฟนะ เดี๋ยวมันก็ช็อตแล้วก็ลุกขึ้นมาใหม่ นะครับเดี๋ยวท่านดูนะครับ ตอนนี้สมมติเราฉีดไปแล้วไม่ตัดกระแสไฟนะครับ อันนี้สารเคมีมันค่อนข้างจะดี ปกติถ้าสารเคมีไม่ดีเนี่ยพอฉีดปุ๊บดับพอหยุดฉีดจะช็อตลูกใหม่เลย แต่นี่สารเคมีมันค่อนข้างดีพอฉีดปุ๊บมันดับ แต่พอมันจะช็อตลูกใหม่มันใช้เวลาไปหน่อยนึงนานอีกนิดนึงโปรดสังเกตนะครับถ้าท่านไม่ตัดกระแสไฟเนี่ย แค่นั้นเอง ถือว่าเยอะไหม ไฟเร็ว นี่ครับ ครับ ของเราก็คือ จำไว้ว่า เรียบร้อยคัทเอา ท่านต้องสับคัทเอานะครับ main switch นี่ต้องสับ นะสับคัทเอา จะปิดไฟแสงสว่างอย่างเดียวไม่ได้ถอดปลั๊กอย่างเดียวไม่พอท่านต้องสับคัทเอาเลย ถ้าในกุฏิของท่านหรือพื้นที่ตรงนั้นมีตู้เย็น ก็ให้ช่างไฟฟ้าเนี่ยมาติดตั้งเบรกเกอร์ สวิตช์ควบคุมกระแสไฟเล็กๆเฉพาะตู้เย็นไว้จุดหนึ่งนึกออกไหมครับคนที่เอาน้ำสาดจะถูกไฟลวก เพราะฉะนั้นครูฝึกเตรียมน้ำไว้แก้วนึงด้วยนะครับ นะเตรียมไว้ให้เรียบร้อยโอเคใส่น้ำให้เรียบร้อยนะครับ น้ำมันพืชเนี่ยปกติมันติดไฟยากนะแต่การที่เราอุ่นน้ำมันพืชเอาไว้แบบนี้แล้วไม่มีคนอยู่ในห้องครัว น้ำมันพืชจะติดไฟขึ้นมาเองเพราะฉะนั้นน้ำมันพืชมันติดไฟที่อุณหภูมิ320องศาเซลเซียส ท่านสังเกตดูนะครับขณะนี้น้ำมันพืชเริ่มมีควันขึ้นแล้วแสดงว่ามันเริ่มร้อนแล้ว เดี๋ยวพอมันร้อนถึงจุดติดไฟมันติดไฟเองเลยนะครับเพราะฉะนั้น น้ำมันพืชในกระทะที่มันติดไฟตามวัด ซึ่งอาจจะไม่เกิดขึ้นบ่อยแต่ทุกครั้งที่เกิดขึ้นคนที่อยู่ในเหตุการณ์จะทำไม่เป็นที่ทำไม่เป็นหมายถึงว่าสัญชาตญาณมนุษย์เมื่อมีไฟไหม้จะเอาน้ำสาดอย่างเดียวเพราะฉะนั้นจำไว้นะครับว่าน้ำมันพืชในกระทะถ้าลุกไหม้ห้ามเอาน้ำสาด ถ้าใครเอาน้ำสาดขณะที่ไฟไหม้น้ำมันพืชในกระทะคนคนนั้นจะถูกไฟคลอกนะครับผลที่สุดก็คือว่าไม่สามารถทนเปลวไฟความร้อนได้ เพราะนั้นการป้องกันไม่ให้น้ำมันพืชติดไฟในกระทะคือตั้งกระทะอุ่นน้ำมันพืชแล้วห้ามลืมท่านฟังผมทันไหมครับ การป้องกันไม่ให้เกิดไฟไหม้น้ำมันพืชในกระทะ คือทำครัวที่ไหนก็ตามแต่อย่าตั้งกระทะอุ่นน้ำมันพืชแล้วไปทำอย่างอื่น โดยลืมไปแล้วว่าอุ่นน้ำมันพืชไว้เพราะฉะนั้นอีกสักครู่หนึ่งน้ำมันพืชจะติดไฟขึ้นไปเองเพราะฉะนั้นเรามันจะติดแล้วนะครับตอนนี้นิมนต์พระคุณเจ้าขอตัวแทนสองรูปครับลงไปข้างล่างกับผมไปเตรียมถังดับเพลิงคนละหนึ่งถังครับมาเลยครับเอาถังแดงเลย ถังเคมี ตอนนี้มันเริ่มติดไฟแล้วนะพระคุณเจ้าดูด้วยใครถ่ายรูปไปถ่ายไว้เลยถ่ายวิดีโอไว้เลย อย่าเข้าไปลึกอย่าเข้าไปลึกอยู่ตรงนี้เลยอยู่แถวปลั๊กไฟเลย ถอยมาห่างอีกถอยมาอีก อยู่ตรงผมนี่เลยอยู่ตรงผมนี่เลยตรงนี้เลยตรงนี้เลย มายังไม่เข้า ด้านหน้าเข้าไป เอาคุณเจ้าไปปิดวาล์วแก๊สเลยครับไปปิดวาล์วแก๊ส ไม่เป็นไรครับถอยมาถอยมา ถอยมาเลยครับ เอาเครื่องดับเพลิงไฟเอ็ดมาด้วยครับ เมื่อเกิดไฟไหม้ แล้วถ้ามีความผิดพลาดในการดับเพลิงที่ไม่เป็นหรือดับไฟไม่เป็น เอาละครับแค่นี้พอแล้วจบแล้วเรียบร้อย แก๊สโซฮอล์95 ซึ่งมันมีการลุกไหม้ที่รุนแรงมาก ความร้อนสูงมาก เพราะฉะนั้นการดับเพลิงเห็นไหมครับว่าพระคุณเจ้าฉีดเครื่องดับเพลิงไปที่ฐานเพลิง เพราะฉะนั้นเวลาฉีดก็คือฉีดที่ต้นเพลิง เราจะไม่ฉีดที่เปลวไฟ ถ้าฉีดเปลวไฟไฟจะไม่ดับ พอเข้าใจภาพนะครับนะเข้าใจตามนี้ เพราะฉะนั้น ทุกวัด มีหลายวัดที่เคยเกิดไฟไหม้ แล้วที่เรานำถังดับเพลิงไปถวาย ก็ได้ใช้ถังดับเพลิงดับได้ มันน่ากลัวเพราะว่ามันเป็นเชื้อเพลิงที่มีความร้อนสูงมาก ผมจะใส่ข้อต่อแก๊สเราเรียกว่า regulator หรือข้อต่อลดแรงดัน ซึ่งเราใช้อยู่ในห้องครัวทั่วไป มาตัดให้หน่อยดิ ข้อต่อแก๊สตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นตัวช่วยลดแรงดัน ในกรณีเกิดแรงรั่วแล้วไฟไหม้ นะ เอาเครื่องดับเพลิงไฟขึ้นมาไฟเข้า เอามานี่มา เอาคุณถือ โอเคไหม เวลาเกิดวาล์วแก๊สแต่ปรากฏหมุนวาล์วผิดแทนที่หมุนไปทางขวาพวกหมุนไปทางซ้าย ผลการปิดวาล์วแก๊สไม่ถูกต้องทำให้เกิดไฟลุกไหม้อย่างรุนแรง ลุกไหม้โต๊ะเก้าอี้แล้วก็ลุกลามขึ้นข้างบนตัวตึกสูง 16 ชั้น มีผู้เสียชีวิตในเหตุการณ์ครั้งนั้น 91 ศพเยอะไหม 91 ศพบาดเจ็บประมาณ100กว่าคน เป็นเหตุการณ์ที่ดังไปทั่วโลกซึ่งทุกคนรู้ดีพยายามปิดวาล์วแก๊ส นะครับปิดวาล์วแก๊สอย่างเดียวเลยใช่ครับอ่ะจุดไฟ อันนี้มนต์พระคุณเจ้าขึ้นมาปิดวาล์วแก๊สทีละหนึ่งรูปเลยครับ ปิดไว้ นะครับนั่นนะครับนะครับอย่าเผลอถูกต้องดีมากอ่ะมันดันรูปที่สอง ระเบิด มาเลย ไฟไหม้ ผู้ใหญ่บ้าน รายวันของผู้ นะปลั๊กไฟที่เสียบไว้ห้ามดึงออกปลั๊กไฟที่ไม่ได้เสียบก็ห้ามเสียบสวิตช์ไฟที่เปิดไว้ห้ามปิดสวิตช์ไฟที่ปิดไว้ห้ามเปิดคือผมสรุปว่าในพื้นที่ที่มีกลิ่นแก๊สรั่วห้ามปิดเปิดสวิตช์ไฟห้ามเสียบปลั๊กถอดปลั๊ก ถ้าปิดเปิดสวิตช์ไฟหรือเสียบปลั๊กถอดปลั๊กมันจะเกิดการจุดระเบิดทันทีผลที่เกิดขึ้นก็คือระเบิดทั้งห้อง ถ้าในนั้นมีคน10คนตาย10คนถ้ามีคน100คนก็ตาย100คนเลย เพราะนั้นแก๊สที่เขาระเบิดก็เพราะว่าแก๊สมันรั่วแล้วไม่รู้แล้วไม่ทำให้เกิดประกายไฟ พอเข้าใจภาพไหมครับที่ผมพูดนะเพราะนั้นตรงนี้ผมทำให้มันระเบิดไม่ได้เพราะตรงนี้เป็นที่โล่งถึงแม้เป็นที่อับอากาศหรือเป็นที่ไม่มีอากาศถ่ายเทก็ทำไม่ได้เพราะการระเบิดก็คือการพังพินาศของอาคาร นะครับแล้วก็9องค์กรพันธมิตรที่มาในวันนี้ นะครับ ก็กราบนมัสการขอบพระคุณพระคุณเจ้าทุกรูปที่ได้กรุณาให้เกียรติพวกเรา และนั่งชมการสาธิตนะโดยไม่ได้ไปไหนเลย ทั้งที่ผมรู้ว่าท่านก็มีภารกิจที่ต้องทำอะไรอีกหลายอย่างในวันนี้เพราะว่าลูกกตัญญูเนี่ยทำงานเพื่อสังคมเยอะมาก นะเพราะนั้นก็กราบนมัสการพระคุณเจ้าว่าวันนี้พวกผมเนี่ยถือว่า มีบุญมากนะมีบุญมากที่ได้มาที่วัดของท่านแห่งนี้ แล้วก็ได้มาทำหน้าที่ในการเป็นพลเมืองคนไทยที่ยังรู้จักรักชาติรักบ้านเมือง แล้วพยายามจะทำอะไรให้เกิดขึ้นในสังคมเพื่อเป็นประโยชน์ต่ออนุชนรุ่นหลังนะหวังว่าสิ่งที่ผมได้ดำเนินการในครั้งนี้นะจะเป็นประโยชน์อย่างใหญ่หลวงให้กับทางวัดของเราให้มีความปลอดภัย แล้วเชื่อว่าสิ่งที่เราทำด้วยความตั้งใจนี้ ก็คงจะทำให้ เกิดการบำรุงพระพุทธศาสนานะครับในโอกาสต่อๆไปนะจะทำแบบผมเนี่ยมันเป็นการทำที่ผมพยายามทำให้เห็นแต่ละอย่างนะว่า มันเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ทั้งหมดเลย
ต้องมีค่าใช้จ่ายไม่ต่ำกว่า
ไม่ว่าเรื่อง
20,000 บาทนะครับ
สองคนตัวเองสามีทิ้งลูกทิ้งเต้าไปเลยเนี่ย
งั้นการมา
ผมไปสัมภาษณ์ออกทีวีด้วยซ้ำไป เรื่องราวต่อนี้มันเรื่องใกล้ตัวหมดแต่ไม่ได้สนใจนั้นบางวัดที่เห็นเนี่ยที่กับผมไปถามทำไมมันเรื่องไกลตัว แต่ข้อเท็จจริงมันอยู่ใกล้ๆตัว อย่างกระโดดนี้เมื่อกี้ที่กระทะเห็นไหมฮะ ไฟไหม้กระทะเนี่ยร้อยทั้งร้อยเอาน้ำสาดอย่างเดียว ใช่ไหมอาจารย์นะ ปุ้งระเบิดตูมเดียวตายหมดอ่ะนะฮะแล้วแต่ละ